2,000 ใบละ 2,000 อันนี้FC ที่น่ารักของป้านาจองไว้แล้ว5ใบ อันอื่นน่ะป้านาขายไปหมดแล้ว อันนี้เขาจองไว้แล้วนะคะ5ใบเนี่ยค่ะ เลขสวยด้วยนะ949 4524 27เลขมงคลเนี่ยค่ะ5ใบ28 38โอ้โหสวยเนาะ78 28 38 7 74 24 34 14 33โอ้โห1มาทำไมเนี่ยเนาะ เป็น4หรือ3ก็ได้จะสวยมาก นี่นะคะธนบัตรอันนี้นะคะคือธนบัตรแบบที่9รุ่นที่1นะคะเราจะเรียกกันว่าแบงค์โทมัสนะคะหน้าหนุ่มนะคะเลขดำโรยไหมนะคะเส้นสีน้ำเงินสีแดงนะคะโรยไหมนะคะโรยไหม หน้าหนุ่มเลขดำโรยไหมรอเรือมีการันนะคะรอเรือมีการันนะคะลายน้ำพาน ลายน้ำพานรัฐธรรมนูญค่ะ รุ่นที่1รุ่นที่1แบบที่9อันนี้ก็รุ่นที่ แบบที่9แบบที่9อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่5อันนี้มีเลขแดงนะคะ อันนี้คือแบงค์ไม่ขายแต่เอามาให้ชมกันนะคะ ดูเหรียญกันทุกคลิปทุกคลิปแล้วเนาะวันนี้ดูแบงค์บ้างค่ะ ดูธนบัตรบ้างอันนี้ก็เก็บ คือของไม่ได้ขายนะคะของเก็บ เก็บก่อน แล้วก็มาอันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นโทมัส ครบ5รุ่น ครบ5รุ่นนะคะคือ1บาทโทมัสจะมีด้วยกันทั้งหมด5รุ่นนะคะแบบ1บาทแบบที่9เป็นแบงค์โทมัสนะคะ รุ่นที่1จะเป็นเลขสีแดงหน้าหนุ่มเลขแดงหน้าหนุ่มรอเรือมีการันโรยไหมลายน้ำพานนะคะรุ่นที่1อันนี้ก็รุ่นที่1เหมือนกันอ๋อรุ่นที่1อันนี้ อ๋อรุ่นที่1ใช่รุ่นที่1เก็บไว้2ใบ รุ่นที่1อันนี้รุ่นที่2นะคะรุ่นที่2คือ หน้าหนุ่ม เปลี่ยนเลขสีดำเท่านั้นเองนะคะทุกอย่างเหมือนกันกับรุ่นที่1หมดแต่เปลี่ยนตัวเลขเป็นสีดำหน้าหนุ่มเลขดำโรยไหมรอเรือมีการันลายน้ำพานนะคะรุ่นที่2แบบที่9รุ่นที่2นะคะอันนี้แบบที่9รุ่นที่3นะคะเปลี่ยนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ เลขดำมีโรยไหม ลายน้ำพานรอเรือยังมีการันอยู่นะคะรุ่นที่3รอเรือยังมีการันอยู่นะคะเอามารุ่นที่4 เหมือนรุ่นที่3ทุกอย่างนะคะเหมือนรุ่นที่3ทุกอย่าง รุ่นที่3มีโรยไหมใช่ไหมคะ รุ่นนี้จะเปลี่ยนจากโรยไหมมาเป็นฝังเส้นใยและ รอเรือไม่มีการันต่างกันแค่นี้เองรุ่น3กับรุ่น4เนี่ย จะดูค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะลายน้ำพานเหมือนกันนะคะ ลายน้ำพานเหมือนกันถ้าจะส่องดูลายน้ำก็พานเหมือนกันพระพักตร์พระบรมฉายาลักษณ์เหมือนกันเลขดำเหมือนกันต่างกันตรงที่เนี่ยค่ะโรยไหมที่เห็นที่ชัดเจนนะคะโรยไหมกับฝังเส้นใย รุ่นที่4นี่จะไม่มีนี่แหละไม่มีโรยไหมจะมีฝังเส้นใยที่เป็นเส้นขวางเนี่ยค่ะ ถ้าโรยไหมเราก็จะเห็นอย่างนี้เป็นสีน้ำเงินสีแดงอันนี้ไม่มีโรยไหม แล้วก็รอเรือไม่มีการันต่างกันแค่นี้เองค่ะต่างกันอยู่2จุดนะคะคือรอเรือไม่มีการันแล้วไม่มีโรยไหมแล้วเป็นฝังเส้นใยแทนนะคะรุ่นที่3กับรุ่นที่4ต่างกันน้อยมากนะคะเพราะ ลายน้ำพานเหมือนกันมาส่วนรุ่นที่5นะคะส่วนรุ่นที่5ต่างจากรุ่นที่4คือ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์อย่างเดียวเลยนะคะ ลายน้ำค่ะลายน้ำอย่างเดียวเลยเปลี่ยนลายน้ำเพราะรอเรือก็ไม่มีการันแล้วไม่มีโรยไหมแล้วเป็นฝังเส้นใหญ่เนี่ยทุกอย่าง เหมือนกันหมดนะคะแต่ ต่างกันตรง ลายน้ำแค่นั้นเองค่ะลายน้ำพานกับลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะคะอันนี้ครบนะคะ5รุ่นของแบงค์1บาทโทมัสนะคะเก็บไหนล่ะซองปนาดนี่ อันนี้คือไม่ขายเก็บประมาณอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้เก็บไว้จนเยอะไปหมดแล้วนี่อะไรล่ะอ๋ออันนี้เลขสวย ค่ะเลขสวยอันนี้ก็เก็บอีกบ้าบอ บ้าบอคอแตกแล้วเราเนี่ยค่ะเจออย่างนี้มานะคะใครจะตัดใจขายได้เห็นไหมคะทุกคนดูสิดูเลขก่อนเห็นไหมคะ แล้วเลขมังกรด้วยนะ ก้าวหน้าก้าวหลังหน้าก้าวเบิ้ลเลขมังกรอ่ะ789อ่ะ ใครจะขายเนาะว่ามะ ใช่ไหมใครเจอแบบนี้ก็ไม่ขายหรอกนะป้านาก็ไม่ขาย <laughs> แล้วก็เก็บ แต่ถามว่าเก็บไปทำอะไรเนี่ยดูสิ ข้างหน้าตอง9นะคะทุกคนตอง9เลยนะคะ9 3ตัวแล้วก็9หน้า9หลังนะคะแล้วก็เลขมังกรนะทุกคน789อ่ะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ดับเบิลอ่ะ ไม่ขายเก็บ ไว้ให้ลืมอะค่ะเก็บไว้ให้ลืมเนี่ยเลขเรียงด้วยนะคะเห็นไหมคะ แหนบเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือเบิ้ล9ไอตอง9แล้วก็779เลขมงคลทั้งนั้นเลยดูสิอันนี้เลขมังกรอันนี้เลขมงคลนะคะดูสิ749 739โอ้ยเป็นอะไรที่379โอ้ยดูสิ ตอง9นะคะทุกคนเลขหน้านะคือตอง9เลขหลังก็คือ739 379ดูเอาดูเอาอันนี้419อันนี้จะเลอะนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรฉันเก็บ719 419 719ตอง9มาอันนี้คนละหมวดคนละแหนบ อันนี้95โอ้โหเนาะ เลข5ขอเป็นเลข7ได้ไหมอ่ะ95 79 79เนี่ยใช่ไหมใครจะขายก็เก็บสิคะดู95 79 89นะ919 95นี่เลย95 79 59เลขมงคลค่ะทุกคน ดูสิเนาะ95 79 49 95 79 39มา939 929โอ้ยอันนี้ตอง9หลังค่ะทุกคนเห็นไหม ตองหลัง แล้วเลขหน้าก็มงคลเห็นไหมคะ9 5 7แล้วก็ตอง9อันนี้7อันนี้ดูแล้วมั้งใช่ไหมดูแล้วเนาะ ดูแล้วมั้ง7 5 9 5 5 5 2 9อ๋อยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเพราะเมื่อกี้ดูตรงที่ใส่ซอง อันนี้5 8 9 3 8 9 2 5 9อ๋อยังไม่ได้ดู4 2 9 1 5 1 9โอ้ยเรียกมงคลคุณ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้มาได้ยังไงเนี่ยอะไรคืออะไรเนี่ยเก็บไว้จนลืมค่ะ เก็บไว้ไม่ขายต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งถึงไม่ขายถึงมารวมอยู่กับเก็บถึงมารวมเก็บอยู่กับแบงค์ที่ไม่ขายนะคะเก็บลืม เก็บโดยที่เก็บแล้วก็ลืมว่าคืออะไรเพราะว่าอยู่ในธนบัตรอยู่รวมกับกลุ่มที่ไม่ขายเขาต้องมีอ๋อถึงแล้วเลขมังกร เมื่อกี้ดูถึงตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เลขมังกรนะคะเห็นไหมคะ ตอง9ด้วยแล้วก็เลขมังกรด้วยเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ นะสุดยอดค่ะ